แล้วก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันผมด้วยนะผมตอนนี้ก็อยู่กับ Loser Channel กันอย่างเช่นเคยนะ วันนี้เราจะมา เอ่อเขาเรียกว่าไอเดีย <laughs> อ่ะเรียกมาเล่นตัวละครโทนนะครับที่โดน nerf ใน patch นี้นั่นก็คือโดน nerf เรื่องกระสุนนะผมกระสุน สีม่วงกับกระสุนสีเหลืองนะ damage ลดลงนะ เรามาดูกันว่า Thorne patch นี้ยังโหดอยู่หรือเปล่าครับ แต่ในคลิปมีคำตอบให้ดูแน่นอนครับว่าโหดหรือไม่นะตอนนี้ก็ แน่นอนครับเราจะไปให้ดูไอเทมกันก่อนเลยครับผม ไอเทมโทนผมเคยทำคลิปไปแล้วใช่ไหมครับสำหรับไอเทมโทนก็ตามนั้นแล้วไอเทมของโทนในการฟาร์มนะผมก็ตามนี้นะครับผมชิ้นแรกเลยออกฟาสตอมโบนะครับผมแน่นอนครับ carry ออกมายิงอยู่แล้ว ชิ้นที่สองนะครับออก เอ่อรองเท้าลด cooldown นะผมหรือใครจะออกรองเท้าคิวเอ็นเจก็ได้ถ้าเจอซีซีเยอะจริงๆนะครับผมชิ้นที่สามก็ออกคีฟันติแน่นอนครับเอามาเน้นคี ชิ้นที่สี่กับห้าสามารถสลับกันได้ใครจะออกโอมิอาร์มก่อนซีรีส์สติงจะออกซีรีส์สติงก่อนนะแต่ผมออกซีรีส์สติงก็ออกมายิงรัวๆแบบยิงขี้ๆแรงๆครับผมชิ้นที่ห้าก็ออกในโอโอมิอาร์มนะครับผม แต่นี้เราไม่มีจอก่อนครับชิ้นสุดท้ายเราออกมุรามาสะนะครับผมถ้าเล่นเกมแล้วขายรองเท้าทิ้งเพื่อออก แน่นอนครับเกาะตายเกินนะครับผมเอามา save ตัว เรานะครับถ้าเกิดสมมติแทงเราคุมไม่อยู่นะครับผม ก็ตามนี้ ส่วน พลังแฝงของโทนก็ตามเคยครับผมที่ผมใช้อยู่นะ ก็จะเป็นพลังแฝงตามนี้สีฟ้าแน่นอนครับอันแรกผมจะเล่นเป็น Recovery นะครับผม ใครจะไปใช้กดแช่แข็งก็ได้แล้วแต่ถนัดเลย ชิ้นต่อไปก็กันไลเกอร์นะครับผม แน่นอนครับอันสุดท้ายก็เป็นกอดไลเกอร์ครับผม สีแดงนะครับผมเราจะเลือกเป็นฟื้นฟู เอช พี นะครับผม เมื่อฆ่าสังหารก็จะฟื้นฟูพลังชีวิตและมานา จริงไม่จำเป็นต้องออกก็ได้แล้วแต่คนละใครจะออกเป็นนี่ครับ Rising Inferno ก็ได้ครับการโจมตีข้ามความเสียหายหรือจะออกเป็น Shadow Blade ก็ได้นะงั้นผมออก Shadow Blade แล้วกัน แล้วก็อันพลังแฝงสีแดงต่อไปก็ Daily Call ครับผมแน่นอนเน้นความแรงเลยก็ตามนี้ครับพลังส่วนพลังแฝงของโทน ก็ก่อนไปรับชมนะ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์กันให้ด้วยนะ ก็ไป เมื่อกดกันแล้วก็เข้าไปดูกันในเกมนะผมไป โอเคครับ เราก็มาอยู่กันในเกมนะครับผม ก็โทนนะครับผมที่โดน nerf เรื่องกระสุนสีม่วงกับกระสุนสีเหลืองมา ก็ว่ามันก็ใช้ฟ้าสองเม็ดฟาร์มได้นะมันจะเป็นฟ้าเม็ดเดียวก็ได้แล้วแต่ผม เดี๋ยวผมก็จะลองเทียบให้ดูว่าฟ้ากับม่วงมันต่างกันไหมผมว่าไม่ต่าง damage ก็พอๆกันเลยครับ แต่มัน nerf damage ทำให้เรา สามารถใช้ฟ้าฟาร์มได้นะ เท่าที่ผมเล่นดูมาก็มันก็จะใช้ฟ้าฟาร์มนะครับผมตอนผมเล่นอยู่นะตอนนี้ เพราะ damage มันใกล้เคียงกันครับเนี่ย ตีก็ร้อยกว่านะร้อยแปดสิบร้อยไปเนี่ยเท่ากันแล้วฟ้าก็ไม่ต่างกันร้อยกว่าใกล้ๆเคียงกันแล้วผม คือผมว่ามัน หนึ่งจะโดน nerf เรื่องกระสุนแต่มันก็ยังแรงอยู่นะ ผมว่ามันยังแรงอยู่ครับ แรงเหมือนเดิมอ่ะ ผมก็ มันก็ยังแรงอยู่เหมือนเดิมแน่นอน มันก็ยังโกงอยู่อะ patch นี้ไม่ต้องห่วงครับผม เราก็ฟาร์มใช่ไหมครับ เราก็มาแท็กทิป แท็ก creep กลางนะครับ อย่าลืม เนี่ยผมก็ใช้ สีฟ้ายิงไปเพราะสีฟ้ามันยิงเป็นโม่งนะครับผม สีเหลืองช่วย stun สีม่วงคือ damage ยิง แล้วแต่แล้วการฟาร์มจะใช้ม่วงเหลือง ม่วงม่วงหรือฟ้าหรือฟ้าฟ้าก็ได้ แล้วแต่ถนัดแล้วผม แต่แค่ม่วงจะโดน nerf ทำให้เราฟาร์มช้าลงนะ เพราะมัน nerf กระสุนม่วงกับเหลืองไปก็ทำให้เราฟาร์มช้าลง ก็ทำสามารถให้เราไปเติมเกมช้าลงได้นะครับผม ถือว่าไม่ได้โดน nerf แบบหนักอะไรมากขนาดนั้น ก็ยังโกงอยู่ดีอะ patch นี้ เอาแล้วรู้สึกว่าบนจะมีบวกนะ จานนี้ผมดักเลย กระทุนฟ้าเรา อ้าว มีคนห้าวเทนเปิด ว่าไงป้อมบน จะเอาไหมจังหวะนี้ น่าจะไม่เอานะ ฝั่งนู้นจะมาเอา อ้าวเว้ยเขามาใส่ผมแล้วซานิดโอ้โห เอาดิ เอาดิเพื่อนเปิดแล้วผมใส่กระสุนสามนัดสามสี่เอาดิยิง สวยมาเลดหนึ่งตัว ผมก็ช่วยยิง สวยได้มาสองตัว ผม assist ไปสอง ก็เออเวลาเข้าไฟก็ยังเป็นสามเม็ดอยู่นะครับสามสี่ผมว่ามันยังโหดอยู่เหมือนเดิมนะครับ เม็ดสามสี่จะโดน nerf ก็จริงเถอะคือใครจะใช้ม่วงม่วงเหลืองหรือม่วงฟ้าเหลืองก็ได้นะครับผม ฟ้าฟ้าเหลืองก็ยังใช้ได้นะ ถึงจะไม่ เออไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่แนะนำครับบวกก็สามสี่นะครับผม อันนี้แนะนำผมว่ามันแรงสุดละ ม่วงม่วงเหลืองก็แรงเหมือนกันแล้วแต่ครับผม เอาละฟอร์เรนว่าไงผมมาช่วย ไอรีแล้วยิงยิงใช่ไหมสามเม็ดสามสี่มันแรงมากครับเรียบร้อยแตกเรียบร้อยได้ไหมหนึ่งคิว นะสามสี่มันยังแรงอยู่ครับผม ก็อย่าลืมครับสามารถปรับเปลี่ยนได้ใครใช้ เวลาเข้าไฟม่วงม่วงเหลืองหรือ ม่วงฟ้าเหลืองก็ได้แล้วแต่ถ้าฝั่งนู้นมีซีซีอย่างเยอะอย่างเช่นซูเปอร์แมนเราจะใช้ เออฟ้าฟ้าเหลืองช่วยเพื่อนก็ได้ครับเน้น stun เป็นหมู่นะเราไม่เน้น damage แต่ถ้าเกิดเราเน้นแรงก็แน่นอนสามสี่ไปเลย รู้สึกบนมีประเด็นนะอ้าผมยิงผมยิงผมยิงเฟนิกแตกไปสวยซาตาบิน ซานิดซานิดรอดไหมซานิดผมยิงไปไม่น่ารอดโอ้โห นิดเดียวอ่ะไม่เป็นไรไปโอเก็บได้ อือหือเมื่อกี้ยิง ulti ไปซานิดเลยนิดนึง <laughs> รอดไปได้เฉยเลย ตอนนี้ซาตาหลุดนะเนี่ยเนี่ยอันนี้ผมใช้ฟ้าฟ้าเลยยิงอ้ามันบินมันบินตอนนี้ผมยิงผมยิงไม่รอดเครื่องตกก็ไม่รอดเทนเอ็กคาลิเบอร์โอ้โหสวย ulti ร้ายไม่ทันเลย <laughs> อ้าวเฟนิกห้าใส่สามสี่เลยจังหวะนี้ครับผม เน้นแรงครับจังหวะนี้ไม่เน้นช่วยเพื่อนแล้ว รอเทนเปิดว่าไง เทนเปิดให้แล้วอะหายไปไหนอะเฟนิกหาย <laughs> เอาเฟนิกหายเฉยเลย <laughs> อ่ารอดไปครับเฟนิก รู้สึกว่าล่างจะมีบวงนะ ใช่ไหมอ้าวอ้าวฟาต้าบินมาอ้าวนี่โอ้โหนี่นี่ไม่ไม่ต้องใส่กระสุนยิงนะเนี่ยเรียบร้อยฟาต้าแตกสวย นี่ไม่ต้องใส่กระสุนยิงนะเนี่ยเอาซานิด รอดไหมอือหือรอดไป ปล่อยให้ก่อนอ้อยปล่อยให้ก่อนอ้าวเทมาจังหวะนี้ว่าไง สุกเทนตามไล่สุดเราก็ตามอยู่แล้วอะมีแท้งอยู่กลัวอะไรไปกระสุนครับ ยิงยิงยิง พอม่วงยิงความ damage จริงอ้าวเฟนิกผมใส่สามสี่รอแล้วโดเข้าไปเฟนิกว่าไงอือหือไม่ไหวป้อมยิงเรียบร้อยฟาต้า ฟาต้าเรายิงล้าจังหวะนี้ซาต้าบินแล้วไงอะ โอ้ยทุเรนทุเรน ทุเรนผมยิงไม่หายทุเรนก็ไม่น่ารอดนะโอ้โหยิงไปแล้วจังหวะนี้โอ้ซาต้ามา ผมรอดไหมบินยิงนี่โอ้โหแตกเรียบร้อยครับผมไม่เป็นไร อย่างน้อยก็เก็บได้สองตัวนะผมโดน shutdown เลย <laughs> อ้าวไอรีโดนเปิดแล้วอ่ะอาซานิดมาผมสามสี่สามสี่ใส่เรียบร้อยแตกไปหนึ่งตัว โอ้โหมันแรงมากครับสามสี่อ่ะบอกเลยยิงกระจายครับ อ่าฟอร์เรนก็ไม่รอดนะจังหวะนี้ถ้าห้าแบบนี้ฟอร์เรนก็ไม่รอดนะโอ้โหไม่กี่นัดประมาณสี่นัดก็แตกครับเลือดประมาณนี้ นี่ต้องรอมี item มากกว่านี้ครับผมอย่าลืมว่าโทนะเป็นตัวละคร late game เราไม่ควร ห้าวต้นเกมมากนะครับผมพยายามฟาร์มให้มีของก่อนแล้ว late game มันจะแบกได้เลยครับผม อ้าวฟอเรนมา เอาผมยิงนะ ผมยิงนะ นี่หูฟ้าฟ้าเหลืองก็แรงเหมือนกันเนี่ย อ้าวยิงเรียบร้อยแตกไปอีกหนึ่ง เอาแล้วบินแล้วเฟนิกรอดไหมไม่รอด เอาที่ผมพุ่งแล้วยิง โอ้โห ยังโหดอะครับ จังหวะนี้ เนี่ยใช้แค่ฟ้าฟ้าเหลืองยิงนะเนี่ย โอ้โห ยังโหดนะเก็บไปอีกสอง double kill อีกแล้วอะ อืมซาต้าไม่ได้ ไม่งั้นผมได้ triple kill แล้วนะ โอ้โห วันนี้แปด kill แล้วอะ แน่นอนนะฟ้าฟ้าเหลืองก็ยังแรงครับผม อ้าวทูเรนว่าไง อ่าฟอร์เรนไม่น่ารอดนะ ยิงไปหนึ่งตัวโอ้ยช่วยบังนะ สวยขอบคุณครับ อ้าวสุกเทนใส่สวย โอ้โห เรียบร้อยชาต้าแตกผมยิงฟรี เอาดิ อือเอาดิ ฟอร์เรนก็มา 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 โอ้โหยิงยิงกระจายจังหวะนี้ซานิกก็ไม่รอด โอ้โห ยังโหดนะครับ คือแบบโดนลุมก็ยังไม่ตายเนี่ย ถ้าได้ยิงเรื่อยๆ อ้าว เฟนิกถ้าเฟนิกยังไม่หยุดกลับบ้านก็เตะโอ้โห นัดเดียวแตก โอ้โห อุ้ยทูเรนมา ทูเรนมาว่าไง หืม ป้อมเล็งผมอีก นิดเดียว โอ้โห ยิงกระจายครับ late game เห็นไหม เรามีของอะยังไงเราก็ยิงได้สบายสบายครับผม อ้าวว่าไง อ้าวทูเรนห้าว ทูเรนห้าว ทูเรนห้าว ทูเรนแตกไป โอ้ยซาต้ามา ผมไม่น่ารอดเรียบร้อยซาต้าบิน <laughs> โอ้โห นิดเดียวอะ โอ้ยถ้าไม่โดนซาต้าบินนะ ยิงได้สบายสบายสวยเพื่อน อย่างสวย อ่าจังหวะนี้ทูเรนห้าว ทูเรนห้าว ทูเรนเจ็บนะ อืม นี่ใส่ใส่แค่สองนัดนะเนี่ย อ้าวฟอเรนแตก สวย โอ้ใส่สองนัดก็แรงแล้วเนี่ย โอ้ซานิดมา โอ้ยสองนัดพอสองนัดพอแตก โอ้ฟาต้ามาอีกแล้วฟาต้ามาอีกแล้ว โอ้โห หายเหมือนเดิมครับผม โอ้โดนบินอีกแล้ว โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่เราก็ยิงได้อยู่ อุ้ยกลางมีบวกนะผมใส่กระสุนสามเม็ดรอแล้ว โอ้โห อันนี้ใช้ม่วงฟ้าฟ้ายิงอะม่วงฟ้าฟ้าก็แรงพอแล้วมาดิซาต้าฮะทำอะไรเราไปเยอะ อืมเอาดิโหม่วงฟ้าฟ้าก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย อ้าวอ้าวฟอเรนว่าไงฟอเรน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 ก็เจ็บ โอ้โห ยิงยิงผมยิงถอยมาก่อน ว่าไงว่าไงผมจะยิงคาป้อมเลยไหมอ้าวยิงเออแตกอีกแล้ว โอ้โหสิบห้า kill ครับโอ้โหเกมนี้ ยิงกระจายอ่ะเรียบร้อยนะจบเกมแล้วครับเพื่อนจบเลย คาฟอเรนก็แล้วสวยโอเคครับจบเกม แน่นอนภูสวัสดิ์โอ้โหสิบห้า kill ครับเกมนี้ โอเคไปดูช่วงสรุปท้ายคลิปกันเลยดีกว่าผมไป โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับคลิปโทนฟาร์มนะครับว่า patch นี้ครับยังโหดอยู่เหมือนเดิมแน่นอนครับไม่ต้องห่วงคือแบบมันโดนเรื่องจะโดน nerf เรื่อง damage ของ สุนสีม่วงกับสุนสีเหลืองไปมันก็ยังโกงอยู่ดีครับผมแนะนำครับแบบถ้าใคร ได้เอามาเล่นก็โหดแน่นอนครับถ้าแบนได้ก็แบนนะสำหรับตัวละครนี้ ก็อย่าลืมครับข้อควรระวังของโทนนะเป็นตัวละคร late game เราไม่ควรจะเอ่อแบบว่าอะไรนะเก่งพยายามแบบบวกตอนต้นเกมมาเราเก่ง late game นะครับผมพยายามเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเพราะเราต้องรอมี item ก่อนถึงจะโกง ก็การฟาร์มก็อย่าลืมครับสามารถใช้กระสุนสีม่วงเหลืองหรือจะใช้ฟ้าฟาร์มก็ได้ครับผมผมก็จะขึ้นไว้ให้ตั้งแต่ตอนเข้ารับชมคลิปว่าอะไรยังไงในการ fight ในการตีคองตีมังกร เอ่อตีป้อมอะไรเราก็จะบอกไว้แล้วว่าควรใช้กระสุนสีอะไรนะครับ ก็ เราก็มีเอ่อในคลิปไฮไลท์ใน TikTok เลยครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตามนี้เลย ก็เดี๋ยวเราจะลงคลิป ไฮไลท์ไว้ใน TikTok นะสามารถไปกดติดตามกดเข้ามาดูกันได้นะครับใครที่เจอคลิปใน TikTok นั้นก็สามารถเข้ามารับชมคลิปเต็มได้ใน YouTube เลยนะครับผมอย่าลืมไปติดตามใน TikTok กันด้วยนะครับผม ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ครับสำหรับความรู้ที่ผมให้ไปสนุกกันไหมครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่มาชมคลิปนี้ผมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวตัวอะไรต้องรอรับชมได้เลยครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ